มัทธิวบทที่สมารมาทดลองพระเยซูครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นธุรกันดาลเพื่อมารจะได้มาทดลองและพระองค์ทรงอดอาหารสีวันสีคืนภายหลังพระองค์ก็ทรงหิวส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคำพีเขียนไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษของพระเจ้าแล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหารแล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงกระโดดลงไปเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าจะรับสั่งเรื่องท่านต่อบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์และทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหินพระเยซูจึงตรัสตอบว่าพระคัมพีมีเขียนไว้อีกว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่าน อีกครั้งหนึ่งมารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมากและได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้วได้ทูลพระองค์ว่าถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเราเราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านพระเยซูจึงตรัสตอบว่าจงไปให้พ้นเจ้าซาตาน พราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปรนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียวแล้วมานจึงไปจากพระองค์และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนิบัติพระองค์พระเยซูทรงเริ่มพระราชกิจในกาลิลีเมื่อพระเยซูทรงทราบข่าวว่ายอนถูกจองจำแล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลี แล้วทรงย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรสไปที่เมืองคาเปอร์นาอุมซึ่งอยู่ริมทะเลสาบในเขตของเผ่าเซบุลุนและนัฟทารีเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสผ่านทางอิสยาผู้เผยพระวจนะว่าแคว้นเซบูลุนและแคว้นนัฟทาลีที่อยู่บนทางไปยังทะเลและฝั่งแม่น้ำจอแดนข้างโน้นกาลิลีของพวกต่างชาติ ประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตายก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้วตั้งแต่นั้นมาพระเยซูทรงต,งตั้งต้นประกาศว่าจงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วการทรงเรียกชาวประมงสี่คน ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลีก็อทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันรูน้องชายของเขากำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบพ,พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่าจงตามเรามาและเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลาเขาจึงละทิ้งแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไปก็ทรงเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีผู้เป็นบิดาพระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขาพวกเขาจึงละทิ้งเรือและลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันทีการทรงปรนิบัติมวลชนพระเยซูได้เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขาทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและทรงรักษาบรรดาโรคภัยไข้เจ็บของชาวเมืองให้หายกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรียพวกเขาจึงพาคนทั้งหลายที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆพวกที่เจ็บปวดทรมานพวกที่ถูกผีเข้าพวกที่เป็นลมบ้าหมู และเป็นอัมพาตมหาพระองค์พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หายและมีมหาชนติดตามพระองค์ซึ่งมาจากแคว้นกาลิลีแคว้นทศบุรีกรุงเยรูซาเลม็มแคว้นยูเดียและแม่น้ำจอแดนฟากตะวันออก